สวัสดีค่ะ ตาลค่ะ มาจาก ไอ ดี สี่สองศูนย์ เนาะ วันนี้จะมารีวิวตัวเคสของโมชินะคะ ตัวนี้ ตัวของเอ่อ sensecovr นะคะ เดี๋ยวมาดูค่ะ ข้างในมีอะไรบ้างเนาะ อ่า ตอนนี้เราแกะกล่องออกมาแล้วนะคะ จะเป็นหน้าตาแบบนี้ แบบนี้นะคะ ตัวเคสตัวข้างหน้าเนี่ยค่ะ อ่า ตัวที่เป็นตัวเว้นเว้นนี่เนาะ ของตัวเคสนะคะ ด้านหน้า ตัวนี้จะเป็นตัวบอกเวลานะคะ นี่บอกเวลาว่าตอนนี้เวลาเท่าไหร่นะคะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่พิเศษเลยค่ะ ตัวนี้ก็คือเอ่อเวลามีคนโทรเข้านะคะ ตัวนี้จะโชว์ค่ะว่าใครโทรมาเนาะ ตัวด้านหลังค่ะ ตัวด้านหลังจะเป็นตัวเอ่อโชว์โลโก้ของ Apple นะคะ ตัวนี้ตัวด้านข้างนะคะ จะเป็นตัวแถบแม่เหล็กเนาะ เวลาเราปิดนะคะ มันจะดูดเลย ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวอ่า เป็นตัวสไลด์นะคะ จะเป็นเวลามีคนโทรเข้านะคะ เวลาเรารับสายเราไม่ต้องไปเปิด รับแบบนี้นะคะ เราก็กดตัวนี้เลย สไลด์ก็จะมีคนโทรเข้ามาตัวด้านหน้านะคะ เคสตัวนี้นะคะ เวลาโทรมันจะมีเบอร์โชว์ด้านหน้าของตัวเคสเนาะว่าใครโทรเข้ามานะคะ เวลาโทรเราไม่ต้องเปิดฝารับเนาะเราสไลด์ตัวนี้กดรับได้เลยนะคะ ง่ายนิดเดียวเนาะเวลาโทรมันจะมีตัวเลขขึ้นมานะคะ ว่าตอนนี้โทรกี่วินาทีแล้ว เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใส่เคสของตัวโมชิกันนะคะว่า วิธีการใส่เป็นแบบไหนเนาะ เราดันด้านข้างเข้าไปก่อนนะคะ แล้วก็กดสองมุมนี้ ด้านบนกับด้านล่างนะคะ เป็นแบบนี้เนาะตัวเครื่องจะมีฝาปิดนะคะ เป็นไงกันบ้างคะ ตัวรีวิวตัวเคสของโมชิเนาะลูกค้าสามารถจับจองเป็นเจ้าของได้ที่ iBeat หรือว่า iStore by คอม เซเว่น ทุกสาขาเลยนะคะ วันนี้ตาลขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ